สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมายสาวใต้แดนสตรองนะคะ กับชุดอมวยอมวยนะคะ กับชุดอมวยนะคะ วันนี้ก็สวยน้อยๆค่ะ เป็นสาวมวยนะคะ ซินเจียยุหีซินนี้ฮุดชัย อะไรประมาณนี้อวบน้อยๆค่ะ ขอซ่าน้อยๆค่ะ เดี๋ยวระวังเรื่อง สวัสดีนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้ตรุษจีนแล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่จีนนะคะ อยากเดินเจี๊ยกจังเลย สวัสดีสายบันเทิงทุกคนนะคะ กับน้องไม้สาวใต้แดนสตรองนะคะ สาระก็มีค่ะ ความรักดีๆไม่มีเลย
มึงไปไหนมา
อะไรประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็ขอ bye bye ไปก่อนนะคะ ซินเจียยุหีซินนี้ฮวนใจ อยากโดนเจี๊ยกจังเลยค่ะ bye bye ค่ะ รักทุกคนนะคะ
กูถามมึงว่ามึงไปไหนมา